ถามเอลิโอเอลิโอยังไม่เข้าใจเลยค่ะว่าสนุกตรงไหนนะคะนะ อันนี้เล่นได้ด้วยเหรอคะ เล่น 20 บาทค่ะลองดูค่ะ อันนี้คือสนุกเหรอคะเนี่ย ก็น่าจะสนุกละค่ะนะ ลองเล่นดูบ้างค่ะ เสีย 20 บาทค่ะ ดูเหมือนเอลิโอจะสนุกจุงเบยนะคะนะ โอเคค่ะ มาต่อคิวแล้วก็ไปที่โซนต่อไปค่ะ น่าจะมีเครื่องแบบนี้ไปอยู่ที่บ้านไหมคะเนี่ย โอ้มีผจญภัยอยู่ในน้ำด้วยเหรอคะเนี่ย เครื่องเล่นนี้ลงทุนจังเลยค่ะนะ โอ้โห จับหมุน360องศานี่ไม่อ้วกก็ให้รู้ไปนะคะนะ ต่อไปคิวเอลิโอแล้วค่ะ ความสนุกก็คือขึ้นมาเยอะเลยล่ะค่ะนะ อันนี้คือสนุกเหรอคะนะ ทำไมเอลิโอชอบพูดคำนี้จังเลยอะคะก็มันเป็นคำถามจริงๆนะคะ กลับบ้านแล้วค่ะนะ คือความสบายนี่ไม่มีเลยค่ะ นี่ถ้าหลับคาเครื่องเล่นนี่ก็คงไม่แปลกค่ะ ขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะ ออกมาทางปากค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวก่อนนะคะ นี่เอลิโอเล่นจนถึง7 โมงเช้าของอีกวันเหรอคะเนี่ย เอลิโอเอาเวลาไหนนอนเนี่ย เอลิโอสักจะไม่มั่นใจแล้วค่ะ เดี๋ยว งั้นเตียงนี้เดี๋ยวต้องขายใช่ไหมคะ ความสะดวกสบาย7ค่ะ ของเก่านี่6นะคะนะอ่ะแล้วเท่าไหร่คะ879เหรอคะอ่ะซื้อเลยค่ะ เรียกได้ว่านะคะกลับมาอีกทีก็คือเที่ยงเลยค่ะ คือเวลาของที่นั่นจะไม่สัมพัทธ์กับที่นี่เหรอคะเนี่ย เอลิโอเป็นนักเดินทางข้ามเวลาหรอกเหรอคะ แต่ว่าพลังงานและความสบายนี่คือหายหมดเลยค่ะ แล้วทำไมตัวเอลิโอสั่นอย่างนั้นนะคะอ่ะแมวกลับเข้ามาอีกแล้วค่ะ เจ้าลูน่านะคะนะ ก็คือต้องนอนไปเรื่อยจนกว่าความสบายจะเต็มใช่ไหมคะเนี่ย โอเคค่ะ ตื่นแล้วค่ะ องค์กรหมอดูชาวซิมได้นั่งเทียนเจอเงิน 850 ที่คุณทำหายเมื่อหลายปีก่อน เงินนี้จะถูกนำเข้าบัญชีธนาคารของคุณ ขอบพระคุณมากค่ะ อยากให้มีแบบนี้บ้างจริง ๆ เลยล่ะค่ะนะ หมายถึงว่าเงินโอนเข้าบัญชีจริงๆอะค่ะ ไม่ใช่แบบว่า เธอจะต้องให้เราก่อนนะ 1,000 บาท หรือเธอจะต้อง ทำตามเราก่อนนะ มันไม่ใช่อะค่ะนะ อันนี้คือได้มาเลยใช่ไหมคะเนี่ย เหมือนจะได้มาเลยนะคะนะ จริง ๆ ด้วยค่ะ เป็น 9,150 บาทแล้วค่ะ แล้วเอลิโอก็ต้องมาหมุนมุมกล้องเพื่อทำอาหารเนี่ยนะคะนะ เตรียมอาหารเถอะค่ะ อ้าว พอมีอะไรมาวางไว้ตรงโต๊ะก็ไม่กินเลย ก็วางทับหนังสือพิมพ์ไปเลยก็ได้ค่ะ เกินไปนะคะนะ นี่ต้องถึงกับยืนกินเลยเหรอคะนะ กินแล้วก็เข้าห้องน้ำในนี้เลยค่ะ แล้วเธอเข้าห้องน้ำแล้วเธอไม่กดห้องน้ำด้วยนะ พื้นที่ติดลบนี่คืออะไรคะ ชาวซิมชอบ ห้องกว้างๆมีหนังสือ มีหน้าต่างและดวงไฟมากๆ หน้าต่างจะช่วยเพิ่มแสงสว่างในเวลากลางวัน และดวงไฟจะช่วยในเวลากลางคืน ใช้โคมไฟในบริเวณภายนอก และมีงานศิลปะอุปกรณ์ต่างๆ ช่วยทำให้ไม่ดูสกปรกเข้าใจแล้วค่ะ ถ้าอยากเป็นดาราก็ต้องแบบว่าหาเอเจนซี่ก่อนสินะคะนะ เอเจนซี่ดาราหน้าใหม่แห่งซิมซิตี้เราขอ เสนอดาราของวันนี้ วันพรุ่งนี้และเมื่อวาน หากคุณมองหาความดังอยู่อย่างน้อย 15 นาที ให้โอกาสเราสิ เพราะเราพูดได้เสมอว่าคุณต้องการเรามากกว่าเราต้องการคุณ อยากเซ็นสัญญาหรือเปล่า แปลกๆนะคะนะ เชื่อได้หรือเปล่าคะเนี่ย อ่ะ ลองดูก่อนแล้วกันค่ะ กดตกลงค่ะ เอเจนซี่ดาราหน้าใหม่แห่งซิมซิตี้ยินดีด้วย ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวดาราดาวรุ่ง และดาวรุ่งของเราเมื่อใดก็ตามที่คุณพร้อมจะมองหางานในสตูดิโอทาวแค่โทรเรียกเราแล้วเราจะส่งรถไปรับในทันที ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ นี่เอลิโอคงไม่ได้แปลกๆใช่ไหมคะ ขอไม่พูดแล้วกันค่ะ เอลิโอชักจะเริ่มกังวลแล้วค่ะ แล้วก็เรียกแท็กซี่อย่างเงี้ยเหรอคะ ไปสตูดิโอทาวอย่างนี้เหรอคะ ว่าแต่ว่านี่มันเป็นเวลาเที่ยงคืนนะคะนะ มันจะมีคนมารับเราจริงๆเหรอคะนะ นี่ต้องเป็นหนังแบบไหนคะนะที่จะให้เอลิโอไปเล่นด้วยหรือนำแสดงด้วยค่ะ คุณต้องการขึ้นรถไปสตูดิโอทาวหรือไม่ ถ้าใช่เราจะไปรับทันที